รับสวัสดีครับนักลินมมตดหมอยินดีต้อนรับทุกทกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของก็เดิม mm hmm. ก็นั่นแหละครับถ้าพูดถึงมูกเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพ,พเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพ,พเจ้าแห่งเมืองปากน้ําโพแล้วก็ที่สาคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ําโพนั้นเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านใดต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทําความรู้จักกันให้มากขึ้นก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์086-329-1496เบอร์086-329-1496หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็นไ d l ดี e ของผมเป็นภาษาอังกฤษ เพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข99 Big One 99แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันหรือว่าเข้ามาพูดคุยและสนทนากันทางไลน์และก็ทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับเอาแล้วนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับที่เข้ามานั่งพูดคุยนะครับนะ หรือว่าได้เข้ามานั่งทักทายกันนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับโดยเพพาะท่านใหม่ๆนะครับนะก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องทาง youtube ของผมเมื่อชมแล้วก็มีอยู่2ออย่างนะครับก็มีเห็นว่าดีกับเห็นว่าไม่ดีนะครับหรือว่าหากท่านไหนเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ เพื่อที่จะช่วยกันนะครับเรียกว่าทาการเผยแพร่นะหรือว่ามาช่วยกันเขาเรียกว่าเชิดชูบูชานะครับในเรื่องของบารมีนะครับของหลวงพ่อที่ท่านมีดีอยู่แล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าพวกเรานะครับนะลูกหลานไม่ได้มาสานต่อหรือว่าไม่ช่วยกันนะครับก็คือส่งต่อนะก็คนรุ่นรุ่นนะครับต่อไปก็จะไม่ได้ทราบกันนะ กาเอาล่ะนะครับก็การเข้ามานั่งทําคลิปทำดีโอนะครับแต่และคลิปดีโอก็อย่าถือว่ามาสอนกันนะครับนะแต่หลักๆเลยต้องการที่จะได้นําเอานะครับนะักเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของผมก็เดิมนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะน,นี้ก็ถือว่าเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้เก็บนะครับนะก็เป็นระยะเวลาต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะยาวนานนะและที่สําคัญนะครับมีแต่เล่มนั้นนะครับนอกจากจะ เป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะครับจากประสบการณ์ตรงคุคว่า <ouse> เป็นอย่างดีแล้วกะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของต้องบอกว่าแต่ละเล่มนะครับที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับหรือจะเป็นมีดปากกานะครับนะดํามไม้ฝักไม้ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่นอกจากที่จะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้วนะครับแล้วก็คือในเรื่องของ ต้องบอกว่านะครับนะเรื่องของประสบการณนะ์ต้องบอกว่าแต่เล่มนั้นถือว่าเป็นเม็ดท,ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างที่จะพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะโอเคนะครับวันนี้เรามาชมกันผมจะใช้เวลาก็คือสั้นๆนนะครับจะไม่ใช้เวลาให้เนินนานนะครับนะจะทําแต่และคลิปก็จะไม่เกินสัก อ่ายี่สิบนาทีนะครับกว่าประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะได้นําเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้ไห้ท่านได้ชมนะก็นี่นะครับอ่ามีดเล่มนี้เป็นมีดปากกานะครับนะแต่เป็นมีดปากกาที่นะครับนะอ่าเขาเรียกว่าไซส์ที่มีความเป็นมาตรฐานนะครับนะเป็นไซส์ที่อ่าอ้วนหน่อยต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะเป็นพิมพ์นิยมนะเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะ ใบนะครับเฉพาะใบนี่ก็อยู่ประมาณสักสามนิ้วนะครับนะรวมด้ามฝักนี่ก็ประมาณ5นิ้วนะครับประมาณ5นิ้วมีดเล่มนี้นะถือว่าเป็นมีดปากกาด้ามตัดนะครับเป็นมีดปากกาด้ามตัดก็ต้องเรียนตรงๆว่าถ้าพูดถึงมีดปากกาด้ามตัดนี่ก็เป็นมีดที่เรียกว่าหากันไ <analogy. S 1> ด้ยากนะครับนะเป็นมีดที่อาหากันได้ยาก นะครับนะไม่ค่อยได้เจอบ่อยนักนะครับนะถ้า mm hmm. พูดถึงมีดาปากกาด้ามตัดนะครับนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตก็จะซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้เห็นเขาเรียกว่าไข่ปลานะครับนะเม็ดปลาไข่เนี่ยนะครับเนี่ยนะก็เป็นเป็นมีดที่เรียกว่านะครับนะหาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ มีเล่มนี้จะเป็นมีดยุคยุคกลางนะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลงพ่อเดิมนะครับที่สําคัญนั้นจะเป็นศิลปะนะครับนะเป็นงานของช่างฉิมนะครับนะเป็นศิลปะนะเป็นชิ้นงานของช่างฉิมต้องต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะครับนะอันนี้นะครับก็มาให้ท่านได้ดูนะครับให้ท่านได้ชมนะครับนะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนของภายในนะเราก็มาดูในส่วนของภายนอกก่อนนะครับนะ แหมนะครับนะก็เรียกว่าเป็นแหมที่เขาเรียกว่ามาตรฐานนะเป็นแหมที่ามาตรฐานของมีดยุคกลางหรือมีดยุคปลายนะครับนะอันนี้จะเป็นแหม่ขับนะครับนะและที่สําคัญก็คือบนอเป็นปลายนะครับเนี่ยตรงปลายนี้นะครับจะเป็นแหม้ไข่ปลานะเป็นแหมลูกศรว่ากันง่ายนะ อ่านี่ก็มาให้ท่านได้ดูนะครับที่สําคัญนั้นนะครับท่านดูฝักของมีเล่มนี้นะเป็นงาดิบๆนะครับเป็นงาดิบๆแล้วก็ลายของงากา็เรียกว่านะครับก็คือคงไม่ต้องบอกนะครับนะว่า,าเก่าขนาดไหนนะครับนะถ้ามียุคลางเนี่ยก็จะมีอายุนะครับก็ไม่น้อยกว่า8-90กว่าปีนะใกล้ร้อยปีเช่นเดียวกันนะ ก็เรียนทานไปอย่างนี้นะครับที่สําคัญเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะเป็นมีดขนาดพกพาว่ากันง่ายนะครับนะไปไหนมาไหนก็เรียกว่าพกพาติดตัวสะดวกสบายนะไปติดต่อนะครับหรือว่าไปทํามาค้าขายอะไรต่างๆ่านี้ถือว่านะครับเป็นมีดที่ผู้คนนะครับนายิ่งนิยมกันมากๆเลยทีเดียวนะก็เรียนอย่างนี้เลยนะครับนะบอก ให้ทุกท่านเอาละก็นะครับนะเมื่อดูในส่วนของภายนอกเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของภายในนะมีหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละครับนะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ2นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะและ3นะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนี่นะครับนะอ่าเนี่ยท่านดูให้ฉาฉานนะครับให้ดูให้ฉาฉานนะครับก่อนก็จะไปดูใบนะ นี่นะครับนะใบนะครับก็จะเป็นน่องสิงนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะจะเป็นศิลปะนะครับของอช่างฉิมเลยนะครับนะมีดเล่มนี้นะครับนะก็ดูแล้วก็ถ้าพูดถึงช่างฉิมนี่ก็จะมีความเขาเรียกว่านะครับนอกจากจะเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลไยมือค่อนข้างที่จะาต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆน,น,นะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ ต้องวา่าถ้าพูดถึงช่างชิมนี่ก็เป็นช่างเบอร์ต้นๆของของหลวงพ่อเดิมนะครับที่สําคัญนั้นเป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้นะก็เนื่องจากว่าช่างชิมนี่นะครับอนอกจากท่านจะเป็นผู้ที่มีฝีมือไร่มือค่อนข้างดีนะนที่ยิ่งกว่านั้นก็คือท่านเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์นะครับต่อทางวัดหนองโคนะก็เรียนท่านอย่างนั้นเลยนะครับนะ เป็นช่างที่ตีมีดนะครับนะได้ดีที่สุดนะครับโดยเพราะาการตอกลายน่องสิงนะครับนะจะมีความคมชัดลึกนะครับนะเรียกว่า,าหาใครก็เรียกว่าจับยากว่ากันงนะ่ายนะถ้าเป็นน่องสิงนะักนะครับนะนะครับช่างที่หลวงพ่อทนด้คัดไว้ในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะมีหลากหลาย <c oughs> ท่านด้วยกันนะครับแต่ก็หลกักๆนี่ก็จะมีช่างชิม ช่างสอนแล้วก็ช่างแวนช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอันนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดสรรเอาไว้นะครับนะแต่ที่ตีมีดและส่งมีดให้กับทางวัดหนองโพหรือให้กับทางหลวงพ่อเดิมเรามากที่สุดก็จะมีะช่างชิมแล้วก็มีช่างสอนนี่แหละนะครับนะ,ะก็เป็นที่รู้จักกันนะครับนะในะเป็นช่างยุคกลางที่ ได้รับการนิยมนะครับในเรื่องของการตีมีดนะครับก็คือมากที่สุดนะก็จริงๆแล้วช่างอื่นๆที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นช่างที่ไม่ได้ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นและให้ท่านได้เข้าใจก็คือผู้ที่ได้รับความนิยมนะครับทางด้านฝีไม้ไลายมือจริงๆก็จะเป็นช่างชิมก็ดีนะครับช่างสอนก็ดีนะ แต่ช่างสอนนี่นะครับนะในสายตาของผมนี่นะครับนะผมบอกว่าผมยอมรับในเรื่องของอาการตอกลายนะครับการตอกลายเสยมาใบโพนะครับเต็มใบครึ่งใบแม้จะเป็นจักรนาลายแล้วก็จะเป็นพวกหน้าเกี้ยวนะครับนะอ่าอ่าก็เรียกว่าฝีไม้ลายมือของช่างสอนนี่ก็ต้องบอกว่าท่านก็จะโดดเด่นไปทางทางนั้นเลยนะเอาละนะครับก็เดี๋ยวผมจะ ไฮทานเดนนะครับนะอพอดึงใบออกมาเสร็จปั๊บนะครับก็ไปดูในส่วนของภายในของมีดเล่มนี้นะครับนะ่ะก็เต็มไปด้วยคราบไกลนะครับเต็มไปด้วยความเก่านะนี่ก็ดูกันแล้วก็นะครับนะ่ะกี่ดูภายนอกแล,แล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะก็เต็มนะครับเรียกว่าเต็มไปด้วย ค่าบใครนะครับจ็มไปด mm ้วยความเก่านี่นะก็ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเอาละก็นะครับจะขออนุญาตก็จะวางในส่วนของฝักนะครับนะเอาไว้ก <iver> ่อนนะในส่วนของฝากเอาไว้ก่อนทีนี้เราก็มาดูในส่วนของใบมีดนะครับในส่วนของใบมีดเล่มนี้นะอ่านี่นะครับก็เรียกว่านะครับนะอันดับแรกนะครับนะเวลาผมให้ชมนะครับนะในส่วนของมีดนะครับนะ อาจจะเป็นใบก็ดีจะเป็นฝักก็ดีนี่นะครับผมก็จะเน้นนะครับจะเน้นก็คือซูมนะนะครับซูมให้ท่านได้เห็นก็คือรายละเอียดของผิวเหล็กนะครับของเนื้อเหล็กว่ากันง่ายนะครับโดยพอในส่วนของใบนะครับนะมันจะต้องดูความปราณีตดูความนะครับเรียกว่าความเป็นไปได้นะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับผมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ ก็คือ,อมีเล่นนี้นะครับเป็นมีดยุกลางนี่มีอายุ80 90กว่าปีขึ้นไปนะะทีนี้ก็อยู่ที่ท่านแล้วค่ะนะครับนะอยู่ที่ท่านจะประเมินนะครับแล้วก็ประมวลว่านะครับเป็นไปได้นะครับนะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะเขาบอกว่าคนนี่โกหกกันได้แต่ธรรมชาตินี่ก็จะไม่โกหกใครนะครับนะ ธรรมชาติที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะน,นี้หรืออยู่บนใบมีดขณะนี้นะครับก็ล้วนแต่ว่าเต็มไปด้วยความเก่าและก็เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติที่สําคัญนั้นเต็มไปด้วยสนิมและก็คราบใครนะอยู่บนใบมีดขณะนี้นะครับนะอ่าก็อ่าคนพี่นะครับนะสิ่งที่จะเป็นอาจารย์ญญใหญ่นะครับก็ได้ดีที่สุดเนี่ก็คงผมว่าไม่ใช่คนพูดนะ แต่สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอต่างหากนะครับหรือเรียกว่านะครับเป็นในส่วนของมีดเองนะครับนะท่านจะเป็นผู้ที่บอกและก็ชี้แนะนะครับนะทุกทุกท่านเนี่ยก็คือได้ดีที่สุดนะคนโกหกกันได้นะครับคนนี่ชอบโกหกกันแต่ว่าธรรมชาติที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขนาะนี้นะครับจะไม่โกหกใครนะจะไม่โกหกใครนะครับท่านลองพิจารณาดูนะ Hips. ตามร่องลอยนะครับนะลอยตอกนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยน่องสิงนะครับนะร่องต่างๆท่านก็จะเห็นนะครับนะก็จะเต็มไปด้วยคราบใครนะส, paint, สิส иной, ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากนะครับนะธรรมชาตินะครับเกิดขึ้นจากภายในนะครับแล้วก็ซึมมาสู่ภายนอกนะอ่านี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะเป็นศิลปะของช่างชิมนะเป็นน่องสิงที่ เป็นลายที่ต้องบอกว่าคนนิยมมากที่สุดนะคนนิยมมากที่สุดพูดถึงลายน้องสิงนะครับนะก็นี่นะครับนะให้ท่านได้ดูให้ท่านไดน้ชมนะครับที่สําคัญนั้นนะครับก็นะครับนะสันมีดนะครับสันมีดก็จะเป็นสันประหมอนะครับที่สําคัญมีดไซนี้นะครับจะเป็นมีเป็นมีดที่มีความหนาเป็นพิเศษนะ อย่างที่ผมบอกนะครับนะก็เป็นมีดที่หาดูได้ยากนะ,ะนะครับที่สําคัญเป็นมีดปากกาด้ามตัดนะครับนะแล้วก็ใบลักษณะอย่างนี้นะครับนะไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอกันนะ,ะก็เป็นนั้นว่านะครับอย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ,ะก็ใช้ดุลพินิษนะครับนะก่อนที่จะเช่าหาบูชาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ,ะก็คือมอง เอาที่ท่านบอกว่าใช่นะครับถ้าไม่ใช่นะถ้ามองแล้วว่าไม่ใช่ก็ไม่จําเป็นต้องเสียเวลานะอ่าก็เรียนท่านอย่างนี้เลยนะครับนะอ่าเขาบอกว่าคนที่ใช่นี่ก็มักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆเขามองไม่เห็นนะอ่าคนที่ไม่ใช่นี่มองยังไงนะครับเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นนะครับนะจึงมีคํากล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองนะครับตรงไหนเท่าไหร่ก็เห็นเป็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนนั้นสายตาเขาแหลมคมนะครับเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยดวงดาวเปล่าน้ำาประมาณนี้นะนะครับก็จะเต็มไปด้วยดวงดาวนะนะครับคงจะไม่บอกนะครับว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้เก่าอย่างนั้นนะครับเก่าอย่างนี้นะครับจะไม่พูดแต่อายุผมได้บอกไปแล้วนะครับนะมียุคก,กลางนะ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะตั้งเขาเรียกว่านะครับนะตั้งแต่หลงพ่อท่านได้เริ่มสร้างมานะครับนะก็ท่านได้แบ่งเอาไว้ทั้งหมดก็คือด้วยกันสามยุคด้วยกันใหญ่ๆนะก็คือยุคที่หนึ่งนี่เขาเรียกว่าเป็นมีดยุคต้นนะ,ะมีดยุคต้นนี่หลงพ่อท่านก็เริ่มสร้างจริงๆเลยนะครับเป็นจิตจารลักษณะเลยก็จะเริ่มปี2450ไปถึง2470อันนี้ถือว่าทั้งหมดจะเป็นมีดยุคต้นนะนะครับนะ แต่พอหลังจากปี2470นะครับไปถึง2480เนี่ยอันนี้จะเป็นมีดยุคก,กลางนะอ่าเป็นมีดเป็นมีดยุคก,กลางนะครับน,นี่ที่ผมถืออยู่ในขณะนี้นะครับนะจากปี2470ไปถึง2480แนะแต่เล่มนี้เป็นเล่มที่คาบเกี่ยวในยุคในยุคต้นๆนะครับนะอ่าเกินเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเล่มที่คาบเกี่ยวในยุคต้นๆนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะอ่านะครับก็จะมาให้ท่านได้ชมนี่แหละนะ ส่วนยุคปลายหรือเรียกว่าเป็นยุคยุคที่3นะนะครับนะตั้งแต่ปี2470ไปถึง2494นะครับนะ,ะเป็นปีที่หลวงพ่อท่านมรภาพเลยนะก็อันนี้ก็มาตอบย้ำซ้ำเติมกันนะครับก็คือในเรื่องที่เดิมๆนะครับนะสำหรับท่านใหม่ๆก็ยังไม่ทราบนะครับสำหรับท่านเก่าๆก,าเก,าก,ก็เติมเต็มไปเรื่อยๆนะครับนะเติมเต็มไปเรื่อยๆนะก็ ผมเองก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่มานั่งพูดนั่งคุยอยู่ตรงนี้นะครับก็อยากจะมาทำเรียกว่าทําการเผยแพร่นะครับนะก็คือวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะนะครับมาเป็นเขาเรียกว่านะครับนะจะได้ช่วยกันนะครับช่วยกันนะ อ,อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับอย่างน้อยๆเราก็มาได้มาเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับนะ,ะหลวงพ่อเดิมของเราจริงๆเนี่ยก็คือชื่อเสียงของท่านนั้นนะครับต้องบอกว่าคารจรนขาจายนะไปทั่วทุกหุนทุกแห่งอยู่แล้วละนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาช่วยกันนะครับก็คือ,อเชิดชูบูชานะครับเอาไว้หรือไม่ได้มาช่วยกันทําการเผยแพร่นะครับนะสิ่งดีๆเหล่านี้ก็อาจจะ เรือนรางนะครับหายไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมรดกนะครับนะักหรือว่าเป็นสมบัติของบรรพบุรุษของเราเนี่ยต้องมาช่วยกันนะเหมือนกับที่เราไปอนุรักษ์เกี่ยวกับพวกวัตถุโบราณอะไรต่างๆเอาไว้นั่นแหละครับนักนะครับนะนะบนะัเราจะทํายังไงจะให้อยู่นะครับคงทนให้อยู่กับลูกกับหลานของเราเนี่ยก็คือให้ยาวนานหรือให้อยู่คู่เมืองไทยนะครับหรือว่าคู่กับแผ่นดินนี้นะไปชั่ว นิร like ันต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะนะครับนะนี่ครับมาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับสำหรับร ad, สำหรับมีเล่ม้นะครับนะก็ sev. ให้ท่านได้ดูนะเอาล่ะพอมาดูใบเสร็จนะครับล้วก็นะก็คงจะนะครับได้เห็นกันได้ทราบกันนะครับนะถ้าหากท่านไหนนะครับอยากจะดูภาพนะครับนะไม่ว่าจะเป็นภาพเต hm ็ม ใบเต็มฝักนะครับเต็มด้ามอะไรต่างๆวันนี้ท่านก็แอดไลน์ hmm. ผมเข้ามานะแอดไลน์ mm hmm. เข้ามานะครับ mm hmm. ก็ผมก็จะส่งภาพนิ่งนะครับภาพที่ผมถ่ายเอาไว้เนี่ยก็คือไปให้ท่านได้ชมนะ mm hmm. นะนะครับก็ผมมีภาพถ่ายเอาไว้ทุกเล่มนั่นแหละนะครับมีแต่ละเล่มที่มา,าทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะมีเพื่อที่จะเผื่อท่านไหนอยากจะดูรายละเอียดนะครับนะอยากจะดู ภาพเต็มๆนะผมก็มีภาพถ่ายนะครับนะพร้อมที่จะส่งให้ท่านได้ชมอยู่ทุกๆเล่มไปนะนะครับโอเคพอดูใบเสร็จปั๊บนะครับก็มาดูในส่วนของกันนะครับนี่ก็กันนะกันมีดก็นะครับนะหรือเรียกว่าถ้วยนะครับไม่ง่ายนะนะส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าถ้วยนะครับแต่ในศัพท์ของมีดจริงๆเขาเรียกว่ากันนะตรงนี้นะครับตรงนี้นะที่มีลวดที่มีแหมรลัดอยู่นะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สําคัญมากๆนะครับนะ,บนะก็นึกจากว่านะครับนะเป็นจุดที่บรรจุมวลสารนะครับนะหลวงพ่อได้รวบรวมมวลสารทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะเช่นเกสาหลวงพ่อก็ดีนะครับแผ่นทองเหลืองทองแดงแผ่นตะกุดว่ากันง่ายหรือมวลสารผงต่างๆนะครับจะบรรจุลงไปในนี้นะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก,ก็จะปิดด้วยข้างนี่นะอ่านี่นะครับก็จะปิดด้วยข้างนะบางเล่มก็จะมีตะกุดโผล่มานะแต่บางเล่มก็ จะเขาเรียกว่าจะอยู่ข้างในนะครับนะจะอยู่ข้างในนะอันนี้มาให้ท่านดูแต่เล่มนี้ก็นะครับนะปิดด้วยข้างนะครับแข็งแรงแน่นเป๊๊กเลยนะครับนะไม่มีโยกคอนนะอ,อยู่ในสภนอาอสภพเดิมๆนะครับนะมาแบบไหนอยู่อยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับผมเองจะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะนะครับนะมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับนะก็มาให้ท่านได้ชมให้ท่านดูนะครับ เมื่อชมแล้วนะครับนะตรงนี้เราก็มาดูนะครับนะเป็นมีดสองกริย์นะครับมีดสองกริย์ก็หมายความว่ามีนาคนะครับแล้วก็มีเงินนะแต่ถ้าเล่มไหนมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะก็จะเป็นมีดสามกริย์ทันทีนะแต่สําหรับเล่มนี้เป็นมีดสองกริย์เป็นมีดที่ผู้คนนิยมนะครับค่อนข้างมากนะคนหากันค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ ทีนี้มาดูในส่วนของงานะครับงาก็นะครับบางท่านกระถามผมเข้ามาว่าจันนคลินนะครับงาทําไมเป็นออกสีน้ําตาลเข้มประมาณอย่างนั้นนะครับนะงามันไม่ขาวเลอประมาณอย่างนี้นะครับนะเเคยเรียนเอาไว้นะครับนะก็คือในเรื่องของส่วนของงาเนี่ยเป็นส่วนที่ได้ถูกสัมผัสนะครับกับมือคนนี่ก็คือมากที่สุดนะ,ะต้องบอกว่าสัมผัสมากที่สุดนะครับนะ ที่เห็นในสภาพแบบนี้เนี่ยครับเรียกว่าธรรมชาตินะครับนะธรรมชาติเนี่ยพอผ่านการเวลาไปนานๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามการเวลานะก็นื่นจะว่าคนเรานี่กินไม่เหมือนกันบางคนกินหวานบางคนกินเค็มบางคนกินมันบางคนกินเปรี้ยวอย่างนี้เป็นต้นนะก็คือเหงื่อของคนนี่แหละนะครับนะก็จะทําให้งานี้ก็คือเปลี่ยนไปนะเพราะฉะนั้นเองสีของงานี่ก็จะเปลี่ยนไปตามการเวลานะครับอันนี้ เป็นเรื่องธรรมชาตินะอ,อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติท่านต้องท่านต้องเข้าใจเรื่องธรรมชาตินะครับนะอของใช้นี่นะครับพอใช้ไปนานๆนี่นะครับสัมผัสนานๆน,านี่ก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะอันนี้ก็ไม่ได้แปลกตรงไหนนะครับนะต่อให้เป็นสเตเล mm. ส,สนะครับเป็นเหล็กแข็งขนาดไหน Respons นี่ยัง <p ulin> ต้องสึก <p ulin> ต้องอหลอว่ากันง่ายนะเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้แหละจึงบอกว่า ถ้าเราศึกษาอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องเข้าใจธรรมชาตินะต้องเห็นธรรมชาตินะครับแล้วที่สําคัญต้องเข้าใจธรรมชาติถึงจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติไปได้ดีนะแล้วก็ที่สําคัญต้องเข้าใจถึงความเป็นจริงนะครับนะของใช้นะครับนะตีมาใหม่ๆก็ขาวจ่วนะครับนะเออนะครับแต่ผ่านการเวลานะครับอย่างมีเร่มนีนะแปดเก้8 9ิกว่าปีแล้วนะอ่านะครับนะก็เห็นในสภาพแบบนี้นะครับนะ กว่าจะเป็นเนื้อเหล็กแบบนี้ได้ไม่ใช่ใช้เวลามาหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับเกือบเกือบร้อยปีว่ากันง่ายนะครับนะก็เอาหล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขนาดนี้ผมก็ใช้เวลามานะครับก็่23กับ3วินาทีนะ,ะก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะก็สำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ เมื่อชมแล้วอย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วอย่าลืมอากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนในแต่ละคลิปในปีโอนะครับนะ,ะก็มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับที่สําคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะก็กดกระดิ่งนะ,ะก็เพื่อที่จะได้นะครับช่วยกันเขาเรียกว่าทําการเผยแพร่นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องรางของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับนะ ส่วนสันของมีดนี่ต้องเรียกว่านะครับนะหนามากๆเลยนะครับหนาเป็นพิเศษนะครับนะสันของมีดนี่ก็โดยทั่วไปนี่อยู่ประมาณ5มิลนะตามสัดส่วนของมีดนะครับถ้ามีดใหญ่ก็จะก็คือ5มิลนะครับไม่ต่ำกว่า5มิลว่ากันง่ายนะอาจจะใหญ่กว่านั้นนะครับก็มีบ้างนะครับก็อยู่ที่บางรุ่นบางแบบนะว่ากันง่ายนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่า าตามสัดส่วนก็นแล้วกันนะครับนะบางท่านก็จะไปยืนนะครับต้องต้องต้องห้มินอย่างนั kind of. ้นก็อันก็ไม่ใช่นะครับนะาตามสัดส่วนถ้ามีดเล็กมีดยาวมีดใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับนะมันก็จะใหญ่ตามนะนะครับนะก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนนะครับนะแลก็มีข้อสงสัยอย่างไรนะก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับเพียงคนเดียวนะ ก็ให้ท่านกดมาที่นะครับเบอร์086นะ3291496ี่แหละนะเบอร์086 3291496นะครับนะในทุก,ทก,ทกทๆคำถามนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมนักคารินมีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ